โรงเรียนชุมชนพลับพลา ตั้งอยู่บ้านโคกยาง หมู่ที่ 4 ตำบลพลับพลา อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ 4 ไร่ 3 งาน 0.7 ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2460 มีนายเพ็ง ศรีวโรไทย เป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันบริหารงานโดยนางแสงระวีเปล้ากระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนพลับพลา โรงเรียนชุมชนพลับพลาเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน ร่วมสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น อัตลักษณ์ของโรงเรียน เรียนดีมารยาทงาม เอกลักษณ์ของโรงเรียน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รักษาภูมิปัญญาบรรพบุรุษ พันธกิจ 1. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน 3. สร้างและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง 4. ส่งเสริมฟื้นฟู อนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น คำขวัญของโรงเรียน ริเริ่ม รอบรู้ ร่าเริง รวดเร็ว เรียบร้อย สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินเหลือง
โรงเรียนชุมชนพลับพลาดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ นโยบายเรียนดีมีคุณธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน สอดคล้องนโยบาย และจุดเน้นของสพฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ถึง 2570
จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งผลให้โรงเรียนชุมชนพลับพลา ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศ 2568 ถึง 2572 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน